คุณเคยสงสัยไหมว่าการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีในวัยเพียง สามสิบห้า ปีจะมาพร้อมกับทรัพย์สินแบบไหน มันคือเรื่องที่ชวนให้เราคิดถึงเส้นทางชีวิตของนักการเมืองรุ่นใหม่ในไทยเลยทีเดียว โดยเฉพาะเมื่อปปช.เปิดเผยข้อมูลล่าสุดที่อาจทำให้หลายคนตาโต การเมือง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช พอลิทิกส์ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบแปด นาที ลองนึกภาพดูสิครับการเป็นรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยนั่นคือคุณฉันทวิชญ์ ตัณฑสิทธิ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเพิ่งพ้นจากตำแหน่งไปพร้อมกับคณะรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรทรัพย์สินรวมของเขากับคู่สมรสอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดเจ็ด ล้านบาทนี่คือตัวเลขที่ปปช.หรือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้เปิดเผยให้สาธารณชนทราบเพื่อความโปร่งใสในระบบการเมืองของเรา คุณฉันทวิชญ์ถือเป็นบุคคลที่สร้างประวัติศาสตร์ในวงการการเมืองไทยจริงๆเพราะตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อายุขั้นต่ำในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคือ สามสิบห้า ปีพอดีและเขาก็ทำได้สำเร็จในวัยนั้นเลยโดยเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือการสมรสของเขากับนายวีรพงษ์ประภาซึ่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้แทนการค้าไทยเพียงแค่วันเดียวก่อนนะครับจดทะเบียนสมรสเมื่อ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของคู่ชีวิตที่ผสานทั้งการงานและความรักเข้าด้วยกันแต่ก็ชวนให้เราคิดตามว่ามันส่งผลต่อเซ่ณทางอาชีพอย่างไรบ้าง มาดูรายละเอียดทรัพย์สินกันแบบละเอียดยิบเพื่อให้เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มสนใจเรื่องการเมืองเข้าใจง่ายขึ้นทรัพย์สินส่วนตัวของนายฉันทวิชญ์อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาท โดยแบ่งเป็นเงินฝากธนาคารในประเทศ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทรถยนต์ สอง คันมูลค่ารวม หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทและทรัพย์สินอื่นๆเช่นนาฬิกา Rolex Datejust รุ่น หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง วาย สิบแปด อี ห้าเจ็ดสามสาม ซึ่งมีมูลค่าประมาณ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเขาไม่มีหนี้สินเลยสักบาทรายได้รวมต่อปีประมาณ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทและรายจ่ายราว หนึ่ง ล้านบาทซึ่งตัวเลขเหล่านี้ช่วยให้เราเห็นภาพชีวิตที่มั่นคงแต่ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป ส่วนคู่สมรสอย่างนายวีรพงษ์มีทรัพย์สิน หกล้านแปดแสนหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม บาทรวมเงินฝาก สี่แสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเงินลงทุน หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาทและกรรมสิทธิ์ในห้องชุดหนึ่งห้องที่เป็นโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างมูลค่า ห้า ล้านบาทมีหนี้สินเล็กน้อยคือเงินเบิกเกินบัญชี สี่ร้อยแปด บาทรายได้ต่อปีประมาณ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ บาทและรายจ่าย หนึ่ง ล้านบาทเช่นกันเมื่อรวมกันทั้งคู่ทรัพย์สินทั้งหมดอยู่ที่ เก้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบ บาทหนี้สินแค่ สี่ร้อยแปด บาทเท่านั้นนี่คือตัวอย่างของการจัดการการเงินที่ชาญฉลาดสำหรับคู่รักในวัยทำงานหนัก แต่ Here's where it gets controversial สิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามคือบัญชีเงินฝากในธนาคารต่างประเทศของทั้งคู่นายฉันทวิชญ์มีบัญชีใน National Westminster Bank พี แอล ซี หรือ NatWest ที่อังกฤษ สอง บัญชีรวมยอด หนึ่งร้อยสิบจุดหกห้า ปอนด์สเตอร์ลิง ประมาณ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาทคู่สมรสมี สอง บัญชีรวม สี่จุดแปดห้า ปอนด์ สองร้อยสิบห้า บาท และบัญชีร่วมกันอีกหนึ่งบัญชี สี่จุดแปดสี่ ปอนด์ สองร้อยสิบห้า บาท โดยทั้งหมดนี้เขาแจ้งว่ามีความเคลื่อนไหวเป็นศูนย์เลยครับสำหรับมือใหม่การมีบัญชีต่างประเทศแบบนี้ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายแต่มันชวนให้เราคิดว่าทำไมนักการเมืองไทยถึงต้อง มีเงินฝากนอกประเทศ เป็นการกระจายความเสี่ยงทางการเงินหรือมีอะไรมากกว่านั้น นี่อาจเป็นจุดที่คนเห็นต่างกันได้ ย้อนประวัติของนายฉันทวิชญ์เขาเป็นบุตรชายของนายฐากร ตัณฑสิทธิ์อดีตเลขาธิการกสทช และอดีตแกนนำพรรคไทยสร้างไทย ทสท ปัจจุบันยังเป็นสสพรรคนี้ด้วยก่อนเข้าสู่วงการการเมืองเขาเคยเป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักวิจัยอาวุโสที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่าย Business Risk and Macro Research ที่ธนาคารกรุงไทยก่อนลาออกมาเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นี่คือเส้นทางจากนักวิชาการสู่ผู้กำหนดนโยบายที่เราควรเอาเป็นตัวอย่างสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากมีส่วนร่วมในสังคม และ This is the part most people miss อีกหนึ่งกรณีที่น่าจับตาคือนายธนุศักดิ์เล็กอุทัยหรือที่รู้จักในฐานะบ้านใหญ่อุตรดิตถ์อดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อเข้ารับตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเมื่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาแจ้งสถานะหย่าตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรัพย์สินรวมมาเพียง หกสิบเจ็ดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเลยทีเดียว รวมเงินฝาก หกแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบห้า บาทเงินลงทุน สองพันสองร้อยหกสิบหก บาทที่ดิน ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง เก้าจุดห้า ล้านบาทและสิทธิ์กับสัมปทาน แปดแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาทโดยไม่มีหนี้สินเลย การหย่าร้างอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหญ่แต่ทรัพย์สินขนาดนี้ชี้ให้เห็นถึงฐานะที่มั่นคงมาอย่างยาวนาน การเปิดเผยทรัพย์สินแบบนี้ช่วยให้เรามั่นใจในความโปร่งใสของนักการเมืองได้มากขึ้นแต่คุณล่ะคิดยังไงการที่รัฐมนตรีอายุน้อยมีบัญชีต่างประเทศแบบนี้เป็นสัญญาณของความสำเร็จในอาชีพหรือชวนให้สงสัยในเรื่องอื่นๆหรือการหย่าร้างของนักการเมืองอาวุโสที่มาพร้อมทรัพย์สินมหาศาลจะสะท้อนอะไรเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวในวงการนี้ มาคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับผมอยากฟังความเห็นของคุณเพื่อให้เราร่วมกันสร้างสังคมที่โปร่งใสยิ่งขึ้น